ขยับมาดูเรื่องนวัตกรรมการเกษตรบ้างนะคะ ความก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์ทำให้เกิดนวัตกรรมมากมาย รวมถึงนวัตกรรมด้านการเกษตรที่ช่วยสร้างความเปลี่ยนแปลงยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกรค่ะ องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติขอเชิญชวนคนไทยหัวใจเกษตร มารู้จักนวัตกรรมที่ช่วยสร้างความเปลี่ยนแปลง แก้ไขปัญหาและยกระดับคุณภาพงานเกษตรกรรม ติดตามได้ในสกู๊ปพิเศษเกษตร in Science by อพวช ค่ะ วันนี้เสนอเป็นตอนที่ 38 ในชื่อตอน นวัตกรรมชุดตรวจวินิจฉัยโรคใบด่างในมันสำปะหลังค่ะ
ไวรัสใบด่างมันสำปะหลังจัดเป็นโรคระบาดสำคัญที่สร้างความเสียหายต่อผลผลิตมันสำปะหลังเป็นอย่างมาก อีกทั้งยังมักจะเกิดขึ้นในขั้นตอนการเพาะขยายพันธุ์ ดังนั้นเมื่อนำเอาต้นพันธุ์ที่มีเชื้อไวรัสแฝงอยู่ไปเพาะขยายพันธุ์ต่อ ก็จะยิ่งทำให้การแพร่ระบาดของโรคเกิดการขยายวงกว้างอย่างรวดเร็ว เนื่องจากไวรัสที่แฝงอยู่ในต้นพันธุ์จะยังไม่แสดงอาการในช่วงแรก และไม่สามารถสังเกตเห็นได้ด้วยตาเปล่าดังนั้นศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ หรือไบโอเทค จึงได้มีการคิดค้นนวัตกรรมชุดตรวจวินิจฉัยโรคใบด่างในมันสำปะหลังขึ้นมา เพื่อช่วยเกษตรกรป้องกันการแพร่ระบาดของโรคดังกล่าว
ช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ปรากฏว่ามีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสใบด่างมันสำปะหลังนะคะที่มีแมลงหวี่ขาวเนี่ยเป็นพาหะนำโรคก็พบในหลาย ๆ พื้นที่ของประเทศไทยเลย ซึ่งพืชที่เป็นโรคเนี่ยก็จะมีอาการใบหงิกใบด่างนะคะมีลำต้นแคระแกร็นผลผลิตที่ลดลงนะคะแล้วก็ถ้าในรายที่รุนแรงเนี่ยเก็บเกี่ยวผลผลิตไม่ได้เลย ก็จะเห็นว่าเป็นโรคที่สร้างความเสียหายให้กับทั้งเกษตรกรแล้วก็อุตสาหกรรมแปรรูปมันสำปะหลังเป็นอย่างมากนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากเรามีเทคโนโลยีที่สามารถที่จะตรวจกรองไวรัสใบด่างมันสำปะหลังในต้นพันธุ์หรือในแปลงปลูกได้เนี่ยมันก็จะเป็นการช่วยลดความเสี่ยงของเกษตรกรในการที่จะนำท่อนพันธุ์ที่เป็นโรคไปปลูกต่อนะคะแล้วก็จะลดความเสียหายของโรคใบด่างลงได้
โดยนวัตกรรมชุดตรวจวินิจฉัยโรคใบด่างในมันสำปะหลังที่ถูกคิดค้นโดยไบโอเทคจะมีการใช้เทคนิคการตรวจโรคแบบใหม่ที่เรียกว่า ELISA ซึ่งเป็นการนำเอาเนื้อเยื่อของมันสำปะหลังที่เป็นโรคมาเพาะเลี้ยงในห้องทดลอง เพื่อหาสารแอนติบอดีของเชื้อไวรัส จากนั้นจึงนำเอาแอนติบอดีที่ได้มาพัฒนาสูตรน้ำยาของชุดตรวจให้มีความแม่นยำในการตรวจโรคมากขึ้นซึ่งจากการวิจัยพบว่านวัตกรรมดังกล่าวมีความแม่นยำในการตรวจคัดกรองโรคมากกว่าชุดตรวจแบบดั้งเดิมที่นำเข้าจากต่างประเทศถึง 80% และราคาของชุดตรวจก็ถูกลงกว่าครึ่ง นอกจากนี้ยังสามารถตรวจตัวอย่างของต้นพันธุ์ได้ครั้งละจำนวนมาก อยู่ที่ราว 90-100 ตัวอย่างต่อ1ครั้ง ทำให้เกษตรกรประหยัดเวลาในขั้นตอนนี้ลงได้ไม่น้อย ทั้งนี้การใช้งานนวัตกรรมดังกล่าว ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญที่ผ่านการอบรมวิธีการใช้นวัตกรรมจากไบโอเทคมาแล้วเป็นผู้ทำการทดสอบให้ เนื่องจากต้องใช้ความชำนาญและใช้อุปกรณ์ในห้องแลบเป็นส่วนใหญ่ โดยขั้นตอนแรกให้เด็ดใบยอดหรือใบอ่อนของต้นพันธุ์มันสำปะหลังตัวอย่างที่ต้องการตรวจมาคั้นน้ำและเอาน้ำที่ได้ไปหยดผสมกับน้ำยาของชุดตรวจในอัตราส่วน 1:5 ยกตัวอย่างเช่นนำใบพืช 1 มิลลิลิตรต่อน้ำยา 5 มิลลิลิตร จากนั้นบ่มทิ้งไว้ในถาดเพาะเชื้อที่อุณหภูมิห้องเป็นเวลา 30-60 นาที แล้วจึงนำถาดเพาะเชื้อไปเข้าเครื่องอ่านผล เครื่องจะทำการแสดงผลแบบอัตโนมัติ และแสดงผลบนหน้าจอ LED หากพบว่าพืชมีการติดเชื้อไวรัส ผู้เชี่ยวชาญจะแนะนำเกษตรกรว่าไม่ควรนำต้นพันธุ์นั้นๆไปขยายพันธุ์ต่อ แต่ขณะเดียวกันเกษตรกรสามารถขอรับต้นพันธุ์ที่ปลอดโรคจากเจ้าหน้าที่เพื่อนำกลับไปทำการขยายพันธุ์ต่อได้ อย่างไรก็ตามปัจจุบันทางไบโอเทคได้มีการถ่ายทอดองค์ความรู้ในการใช้นวัตกรรม ไปยังกลุ่มตัวแทนผู้เชี่ยวชาญในพื้นที่จังหวัดต่างๆ เพื่อให้เป็นศูนย์กลางในการช่วยตรวจโรคพืชให้กับเกษตรกรอย่างทั่วถึง รวมถึงได้มีการจัดตั้งห้องปฏิบัติการไปแล้วใน 3 จังหวัดได้แก่ จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดกำแพงเพชร และจังหวัดกาฬสินธุ์ และกำลังมีแผนที่จะขยายเครือข่ายต่อไปยังจังหวัดอื่นๆในอนาคตหากเกษตรกรที่มีความสนใจอยากใช้นวัตกรรม หรือต้องการความช่วยเหลือ สามารถติดต่อไปได้ที่ทีมวิจัย ศูนย์พันธุวิศวกรรม และเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ เพราะทุกปัญหาแก้ได้ด้วยนวัตกรรมตามหลักวิทยาศาสตร์